สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ก็วันนี้มาแบบเร็วๆกันเลยนะครับ จะมาให้ดูเหรียญ 5 บาทปี 40 นะครับ ที่อันนี้ผมไปเจอมาเองนะครับ เป็นเหรียญดัดแปลงนะครับ เจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับนี่นะครับ อันนี้เหรียญดัดแปลงนะครับนี่นะครับ พยายามตกแต่งปี 50 นะครับ เจียหัวเหรียญ 5 หัวนี่นะครับเหรียญ 5 ออกนะครับ แต่ก็ยังไม่เนียนนะครับ เพราะว่ามีร่องรอยของการตกแต่งอยู่นะครับ แล้วก็ ตำหนิอื่นๆ ก็ยังอยู่ครบตำหนิอื่นๆ ตรงจุดต่างๆ ก็ยังเป็นของเหรียญปี 50 นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญจริงนะครับ เหรียญปี 40 นี่นะครับ ชัดไหมครับ นี่นะครับ รายละเอียดจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งเส้นหน้าบอตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ยังมีร่องรอยเส้นหน้าบออยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ <coughs> ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับเหรียญ5ปี 40 ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญดัดแปลงนะครับ ก็ส่งรูปมา ทางช่องของผมได้นะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ line id 0954124443 นะครับนี่นะครับ ก็เป็นยังไงอ่ะ ดัดแปลงแบบไม่เนียนแบบ แค่เจียหัวแค่นี้ครับก็แต่ว่าช่วงหลังๆมันมีดัดแปลงลบจุดต่างๆ ก็ใกล้เคียงมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีจุดสังเกตได้อยู่ดีนะครับนี่นะครับ อันนี้คือเหรียญจริงนะครับ เหรียญแท้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ5 บาทปี 2540 นะครับเหรียญ5ปี 40 นะครับ ทางช่องรับซื้ออยู่ที่ 4,000 ถึง 10,000 บาทนะครับนี่นะครับ ลองดูนะครับ ลองไปหาดูนะครับ เผื่อเจอก็ไม่แน่นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เหรียญ <coughs> ผลิตมาเพื่อใช้หมุนเวียนนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ทางช่องไม่รับซื้อนะครับ นี่นะครับ รับซื้อแบบนี้นะครับเพื่อนๆ5 บาทปี 40 นะครับ นี่นะครับ 4,000 ถึง 10,000 บาท ราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับ นี่ถ้ามีก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ นี่ ตัวติดลำดับที่1นะครับ ผลิตน้อยที่สุดของเหรียญ5 บาทหมุนเวียนนะครับ 5 บาทปี พ.ศ. 2540 นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับเหรียญ5 บาทปี 2540 นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ